สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOBELCO มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK สองร้อย Mark แปด นั่นเองนะครับอ่าเป็นตัว วาย เอ็น สอง นะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเจ้าตัวรุ่นแปด Mark แปด อย่างนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยลูกค้าครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail นะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีนะฮะทำงานไวขึ้นและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่ Mark X รุ่นแปดนะฮะแล้วก็สเปคมาให้ค่อนข้างดีเลยนะเป็นรถขุดที่มาพร้อมกับลายแย็กหรือว่าลายหัวกระแทกเดิมๆแบบนี้จากโรงงานติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เอาใจลูกค้าสายไว้งานก่อสร้างนะครับลูกค้านี่นะครับอ่าถ้าเกิดมีงานแยกเนี่ยก็สามารถเอาหัวแยกใส่แล้วก็เดินสายต่อเข้าลายแย็กตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้งานลุยได้เลยนะครับนี่ถือว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดท่านใดที่เอารถที่ไม่มีลายแย็กนะฮะไปเนี่ยแล้วก็ไปติดลายแย็กเพิ่มเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าบาทเลยนะแต่ว่าตัวนี้มีติดมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมลุยพร้อมลุยนะครับนี่แล้วก็ที่บุ้งกีแน่นอนมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะสวยๆหล่อๆนะยกของเล็กน้อยที่หน้างานเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ยกได้เลยนะครับนี่นะฮะดีมากนะฮะรถขุดญี่ปุ่นจะมีมาให้ทุกคันเลยนะลูกค้าครับนี่สวยนะครับช่องเก็บของด้านข้างแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยเลยตัวนี้นะครับอ่า SK สองร้อย อ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกของเขากันนะครับนี่ชึบ นี่นะฮะปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ครับ สวยๆแห้งๆนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่ SK สองร้อย นะครับด้านหลังก็จะตีโลโก้ KOBELCO บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่ SK สองร้อย นะครับ อ่าเปิดมาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นแผงหม้อน้ำนะครับนี่แผงหม้อน้ำกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็ตามสายรถขุดที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวสลับ control ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับวาล์ว control ตัวนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยตัวนี้นะครับนี่นะฮะพร้อมบวกพร้อมลุย SK สองร้อย นะครับอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปภายในหัวเก๋งกันหน่อยลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะครับในส่วนของตัวเดินกับปั๊มของเจ้าตัวนี้กันนะครับนี่นะฮะสภาพภายในสวยนะตัวนี้นะครับแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้เลยตัวนี้นะครับนี่เอาไปลุยงานบ้านเราได้สบายๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันเลยเดี๋ยวจะลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะครับนี่นะฮะ นี่กดตัวลอยได้สบายๆนุ่มๆนิ่มๆนะครับตัวนี้นะฮะนี่นะฮะบอกได้เลยว่าพร้อมบวกพร้อมลุยนะครับ control นะครับใช้งานได้ครบดีปกติหมดนะครับนี่นะฮะ ซ้ายขวานะฮะกวักบูมเข้าออกนะครับได้ครบดีปกติหมดเลยตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะฮะ นุ่มๆถอยหลังนะฮะนิ่มๆบิดตัวทีละข้างนะครับก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยอันนี้คือรอบต่ำสุดนะลูกค้าครับก็บิดตัวไปมาซ้ายขวาได้สู้แรงดีมากๆนะครับตัวนี้พร้อมลุยบอกเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถัดขึ้นไปด้านหลังของตัวเครื่องยนต์กันบ้างลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดฝาเครื่องยนต์นะฮะดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับผมไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ
เนี่ยนะครับผมถัดมาด้านบนนะผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะลูกค้าครับในส่วนของเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Hino รหัส เจ โอ ห้า อี นั่นเองนะครับนี่จะเป็นเครื่องยนต์ของ SK สองร้อยรุ่นแปดตัวนี้เลยนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ สภาพเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยๆหล่อๆนะฮะขอล็อกก่อนนะครับนี่นะฮะฝาหลังสวยหลังคาสวยนะครับแพร control มอเตอร์สวิงนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งกริบนะครับบอกได้เลยว่าพร้อมบวกพร้อมลุยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOBELCO นะครับ SK สองร้อย Mark X รุ่นแปดคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับพวกแรงปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ